สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะพามาดูความอัจฉริยะด้านภาษาของน้องลิซ่ากันดีกว่าค่ะ อันนี้แอดไม่ได้เป็นคนพูดนะ แต่ว่าเหล่าซือไม้ค่ะ หรือว่าคุณครูไม้ที่เป็นระดับครูสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็มี account ในเวยป๋อคนตามหลักแสน รวมถึงช่องส่วนตัวใน YouTube เนี่ยเป็นคนพูดเรื่องนี้เองนะคะ ครูไม้พูดจีนคล่องปรือเลยค่ะ แต่ว่าเขาเป็นคนอเมริกันนะ แล้วก็เป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษในคลิปนี้ เขาพูดประมาณว่าเขาได้ยินมาว่าลิซ่าแบล็คพิงค์อ่ะมีความสามารถด้านภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาเกาหลี ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาจีน ซึ่งเขาได้เปิดคลิปนะคะที่น้องพูดภาษาต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยให้ทุกคนได้ฟังกัน
I can speak Thai because I'm Thai, and Korean,
English.
A little bit English,
Not a little bit.
Japanese.
She's good at
Nah, and a little bit Japanese. Nah.
Usually for me to just like contain my my energy, um, I used to sleep a lot. If you have time, you should sleep. Yeah, sleep. It's the it's the best thing you have to do. เหมือนมีความรู้สึกว่าคือไม่ได้ดูว่าใครเก่งหรือใครไม่เก่ง คือดูด้วยว่าเขามีความเป็นตัวของตัวเองมากแค่ไหนคะว่าเขาโชว์ความสามารถความเป็นของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน
日本の全国の皆さんに会いに行けるように頑張りますので、応援よろしくお願いします。ブンバヤのダンスはサビのパワフルなウェーブと可愛いインディアンダンスが混じったところが注目ポイントです。日本語のプロモーションビデオも頑張って撮影、ぜひチェックしてください。
혼자 아닙니다. 저는
다이홈이랑
오늘 살짝 태국 라면 먹고 싶다.
태국 과자 엄마가 사다 준
걸 해보겠습니다.
青春制作人们，你们好，我是 Lisa。这次我会加入《青春有你》第二季，成为你们的导师。
埃及综艺的朋友们，大家好，我是 Lisa，祝大家新年快乐。
หลังจากฟังจบค่ะครูไมค์เขาก็บอกว่าไม่เลวเลยนะ เธอพูดได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ครูไมค์บอกต่อนะคะ ว่าเธอเป็นคนมีพรสวรรค์ด้านการแรปด้านการร้องแล้วก็ด้านการเต้น รวมถึงเธอเรียนรู้ภาษาต่างๆได้ไวมาก ปัจจุบันเธออายุเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น แต่ว่าสามารถเรียนรู้ได้ถึง ห้า ภาษาแน่ ครูไมค์ถึงกับอิจฉาน้องกันเลยทีเดียวนะคะ ที่เรียนรู้ได้ไวขนาดนี้ แถมยังชื่นชอบการพูดภาษาอังกฤษของน้องลิซ่าด้วย บอกว่าการออกเสียงของน้องอ่ะคือดีมาก หลังจากนั้นครูไมค์ก็ได้เปิดคลิปนะคะที่น้องลิซ่าแรปแล้วก็สอนภาษาอังกฤษจากประโยคที่น้องแรปให้ทุกคนได้ฟังด้วยค่ะอ่ะใครสนใจที่จะไปเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมจากคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ก่อนจากกันไปค่ะ ขออัปเดตเพิ่มเติมนิดนึง ไอ จี ของน้อง LISA ปกติดีแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ยอดติดตามจะ ห้าสิบสอง ล้านแล้วนะ อีกนิดเดียว โดย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ มีคนติดตามน้องเกือบ แปดหมื่น คนแน่ แอดว่าคืนนี้อะชัวร์นะคะ เผลอๆตอนที่แอดปล่อยคลิปนี้ไปอะ ห้าสิบสอง ล้านแตกแล้วด้วย ยังไงแอดมินก็ขอฉลองล่วงหน้านะคะ ให้น้องก่อนเลยละกันนะ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกคนมากเลยค่ะ ที่ช่วยกันไปกดหัวใจ กด save กดแชร์ คอมเมนต์บอกรักน้องกันเยอะแยะมากมายเลยใน ไอ จี แม้ว่าน้องจะมีมารผจญนะคะ มากด report นะคะ account ทาง ไอ จี แต่ตอนนี้ก็กลับคืนมาได้แล้ว ไม่ติดเงาแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันมากๆในเรื่องนี้อะยังไงคืนนี้นอนหลับฝันดีนะ พรุ่งนี้ทำงานก็สู้ๆกันนะคะ สำหรับคลิปนี้แอลลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย